อืมก็เหมือนกับคนสวีเดนทุกอย่างก็คือได้ทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ก็มี พาส เซเว่นด้วยพาสปอร์ตใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็ใช่แหละก็ ค่ะประมาณนั้นก็ค่ะ
อ๋อ อืม อืม แล้วก็ อยู่ที่นี่รู้สึกว่าแบบ คิดถึงเมืองไทย มากปะคะแบบว่าบ่อยไหมอะไรอย่างเงี้ย
แรกๆมาจริงๆก็คิดถึงนะคะก็คิดถึงนี่ก็ ถ้าคิดถึงเมืองไทยนี่ก็คือแรกๆก็คงจะเป็นอาหารการกินแล้วก็ ที่ว่าเดินตามถนนก็มีขายอะไรอย่างเงี้ย
อืม อื
นี่
ม
คือความรู้สึกแรกที่มาอยู่ใช้ชีวิตในต่างแดนก็คืออาหารการกินมันที่บ้านเรานี่จะสะดวกสบาย ง่าย หากินหาอยู่ได้แต่ทุกนี่ที่นี่ทุกอย่างเป็นเวลา แล้วก็ไม่มีเกลือให้ขายส่วนใหญ่ชีวิตคนอยู่ที่นี่ก็อยู่ข้างในบ้าน ความคิดถึงบ้าน อีกสักพักหนึ่งผ่านมาเมืองไทยก็ไม่ค่อยคิดถึงแล้วเราเริ่มรู้จักช่องทาง ที่ไปซื้อ อาหารการกิน
อืม
มาปรุงเองที่บ้านเราเริ่มรู้และปัญหาเรื่อง
อืม
คิดถึงเมืองไทยเพราะอาหารลดลงแต่ปัญหาความ สัมพันธ์พ่อแม่พี่น้อง จะมีมากกว่าพอมาอยู่นานๆไปเหมือนกับว่า เหมือนวิ่งตามความฝันเหมือนก็เราก็ห่างกัน ทุกทีอะไรเงี้ยเหมือนเพลงอะไรประมาณนี้
อืม
<laughs> เป็นเพลงในใจเหมือนว่าเราวิ่งตามความฝันพอเรามาอยู่กับความฝันมาอยู่กับ ดีๆแล้วคนที่บ้านเราล่ะอะไรประมาณเนี้ยมันจะเป็นลักษณะนี้ที่ออกแต่อินออกแนวคิดว่าตัวเองเป็นนางเอกอะเนาะแบบว่าพอแต่ก่อนคนเราเนาะนอกเรื่องนิดนึงก็มีทุกคนมีความฝันวิ่งตามความฝันพอวันหนึ่งได้มาอยู่กันในสิ่งที่ฝันความ
อ๋อ
สะดวกสบายมาอยู่เมืองนอกเมืองนาแล้วเฮ้ย แล้วคนข้างหลังเราอ่ะเขาอยู่ยังไงกินยังไงอะไรอย่างเงี้ยทำให้เรารู้สึกตรงนี้ขึ้นมา
อืม
แล้วก็ สิ่งแวดล้อมที่เราเติบโตมา บ้านนอก
อืม
ทุ่งนาอะไรเงี้ยป่าข้าวอะไรเงี้ยตรงเนี้ยที่มันมาแทนที่เรื่องอาหารเรื่องหยุมหยิมในความรู้สึก
อืม
วิถีชีวิตที่เรียบง่ายละมั้งแต่ก็คิดว่าไม่จำเป็นต้องมาอยู่เมืองนอกหรอกอยู่ที่เมืองไทยก็เหมือนกันจากคนที่ อยู่ที่มีพื้นฐานพื้นเพถิ่นฐานจากบ้านนอกมาย้ายมาอยู่ที่เมืองหลวงอะไรเงี้ยบางทีบางเสี้ยวอารมณ์เนี่ยความรู้สึกตรงนั้น คิดถึงหมู่บ้านคิดถึงประเพณีคิดถึงการทำบุญการละเล่นอะไรมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้มากกว่า
อืม
ค่ะมันเหมือนไม่ต้องมา อืม
อืมเห็นพี่เจ้ยบอกว่า มีแบบว่าเหมือนกับมีบทบาทในวัดอะไรเงี้ยเห็นพี่ทำกิจกรรมเยอะ
อ๋อเป็นอ๋อที่ว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ว่า นี่แหละ ที่โอกาสที่ทำให้เราได้ แต่จริงๆแล้วแต่ก่อนที่อยู่เมืองไทยก็ไม่ได้เป็นคนแบบนี้นะ ไม่ได้เป็นคนแบบนี้แต่เป็นอยู่
อืม ไม่
อาจจะมีพื้นฐาน
ไม่ได้เป็นคนแบบนี้หมายความว่ายังไงคะ
หมายถึงว่าไม่ได้แบบว่าโอ้ยวัดวันหยุดไปวัด
อ๋อ
วันหยุดไปวัดวันหยุดไปวัดแต่ที่นี่ก็คือว่า ในความห่างไกลยิ่งห่างไกลยิ่งโหยหา
ใช่ อืมเหมือนได้เราได้แบบกลับบ้านอะไรอย่างงี้ป่ะคะ
ใช่ ยิ่งห่างมานานยิ่งจากมานานเรายิ่งโหยหานี่ตัวนี้พอรู้ว่ามีวัดเหมือนกับเราได้กลับไปแล้ว มันก็ ทำให้เราได้มีบทบาทและมันมีประโยชน์นะคะ อย่างน้อยๆก็คือว่าเราได้ใช้
อืม
เวลา ว่างให้เกิดประโยชน์ ทั้งต่อตัวเราเองแล้วก็ต่อ เพื่อนฝูงแล้วก็น้องๆกลุ่มเยาวชน
อืม
ที่ตรงนี้
อืม
ที่หยุดเฮ้ยทำไมมันตื้ออ่ะทั้งจุดนี้มันน่าจะพูดได้ดีกว่านี้
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็กลับมาใหม่
เออเออนั่นแหละอาจจะตั้งใจเกินไปหรือเปล่าไม่รู้
อืม ไม่ <laughs> แล้วแบบคือเหมือนกับว่าตอนอยู่เมืองไทยเราก็แบบไม่ได้สนใจแบบว่ากิจกรรมทางศาสนาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยป่ะคะแต่ว่าก็สนใจแต่ว่า
แต่จริงๆก็ส นแต่จริงจะพูดว่า บวชชีพราหมณ์ตั้งแต่ป.4 อะ
อืม
แต่ก็มันก็มีพื้นฐานโดยที่เราไม่รู้ โดยมันจะมีพื้นฐานทางจิตใจโดยที่เราไม่รู้แต่ก่อนสมัยเด็กๆชอบไปวัดกับยายนะ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า ที่วัดมีกับข้าวเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยเราชอบไปวัดเราได้กินเราไปช่วยเขาตักน้ำใส่ เป็น เขาเรียกอะไร ที่ตักน้ำที่
กระบวย
ให้คนกินอ่ะเออกระตุ่มตุ่มน้ำเออไม่ใช่แล้วหลวงพ่อก็แจกสบู่ยาสีฟันที่เข้ามาทำค่ะคือเราไปเราได้เราไปเราได้เราได้กินเราได้ของกลับบ้านเราได้นั่นได้นี่ไอ้นี่คือความรู้สึกที่มันติดมาแต่พอหลังๆผ่านมาเรา
ตุ่มน้ำอ่ะ
โตมาความคิดมันก็เปลี่ยนไปตามที่เราได้รับรู้รับฟังได้เข้าอบรมจิตใจเราก็มีความรู้สึกว่าเออ มันแรกๆมันก็เป็นอุบายในการไปวัดอย่างหนึ่งแต่ทุกวันนี้แทนที่เราจะได้สบู่ยาสีฟันกลับบ้านเรากลับได้ สิ่งดีๆกลับบ้านข้อคิดในการ ดำเนินชีวิตอะไรเงี้ยจริงๆแล้ว สมัยที่อยู่เมืองนอกอยู่บ้านนอกก็มีโอกาสไปวัดนะไปบ่อยตาม เขาเรียกอะไรงานบุญอะไรต่างๆแต่จุดประสงค์ในการไปวัดมันก็ต่างกันไงคือเรายังไม่รู้ว่าเราไปวัดเราจะได้อะไรไปวัดเราจะไปทำอะไรเรารู้แต่ว่าไปวัดมีกับข้าวเยอะไปวัดก็คือไปทำบุญแต่เราไม่รู้จริงๆว่าตัวบุญนั้นคืออะไรอะไรเงี้ย
อืม
แต่จริงๆแล้วพอหลังจากที่ว่าเรามาอยู่ตรงนี้คือ มันก็ เอ่อ มันก็คนเรามันก็มีการพัฒนาเนาะมันก็เลยมีความรู้สึกอ่าฮะ อะไรเงี้ยอะไรคือบุญนั่นก็คือสิ่งที่เรานำมาประพฤติปฏิบัติ
อืม
เรา
เพราะว่าเรา <coughs> เป็นเพราะว่าเราต้องการแบบว่าที่พึ่งทางจิตใจมากขึ้นหรือเปล่าคะ
ด้วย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 เพราะว่าพ่อแม่เราก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้ แล้วก็ จริงๆพูดมาถูกก็คือที่พึ่งทางจิตใจบางทีเรามาอยู่ที่นี่ไม่มัน ไม่เสมอไปเลยที่เราจะพบแต่ความสุข
อืม
ปัญหามีแต่บางทีก็ไม่มีทางออกจะไปคุยกับใครล่ะแฟนก็พูดภาษาที่นี่บางที ความเชื่อวัฒนธรรมศาสนาประเพณี อะไรต่างๆเราก็ไม่สามารถที่จะพูดคุยให้เขาได้ เข้าใจทั้งหมดเขารับรู้เขารับฟังได้แต่ความเข้าใจของเขาที่จะ
อืม
สนทนาคืนมาหาเราอ่ะมันไม่เต็มที่ไง ก็ว่าเออตรงเนี้ย
อืม
คือที่ได้ไปวัดแล้วพอไปวัดก็รู้สึกดีก็ติดใจ ก็เลยมีเป็นตรงนี้ขึ้นมาที่ว่าได้มีโอกาสไปร่วมกิจกรรม
อืม
ค่ะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือได้พบเจอเพื่อนด้วยละมั้งที่ว่า
อืม
พูดคุยไปในทางมีจุดประสงค์ในทางเดียวกันแล้วก็หลวงพ่อที่ท่านเมตตามากแล้วก็ให้คำชี้แนะบางทีก็ลืมด้วยซ้ำนึกว่าท่านไม่ได้เป็นพระก็ชอบเรียกว่าท่านว่าพ่อเฉยๆก็ยังมีเพราะว่า
อืม
ท่านให้คำปรึกษาแล้วก็ให้ทางออกแนะนำทุกอย่าง ถือว่าตัวเองเป็นคนโชคดีนะที่ได้มาเจอเพื่อนก็ได้เจอเพื่อนที่ดี
อืม
ค่ะแล้วก็ผู้คนสิ่งแวดล้อม
อืม
ก็ดีนี่แหละถือว่าตัวเองโชคดีถึงได้พยายาม ทำแต่สิ่งที่ดีๆเพราะว่าเชื่อว่าทุกอย่างผล มันต้องมีเหตุนะ
อืม
ที่เราได้รับผลที่ดีณวันนี้เราอาจจะมีเหตุทำเหตุดีๆแต่ก่อนที่เราอาจจะไม่รู้หรือรู้มาก่อนเพราะฉะนั้น อนาคตเราอยากให้มันดีเริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้เราก็ต้องทำเหตุวันนี้แหละให้มันดีเนี่ยคือจุดนี้แหละที่ทำให้มีความคิดแบบนี้
อืม อืมแล้วพี่ไปทุกอาทิตย์เลยป่ะคะวัด
ทุกโอกาสที่มีโอกาสแต่บางทีก็ ต้องมีเวลาดูแลบ้านดูแล
อืม
แฟนด้วยอะไรเงี้ยแต่จะมีความรู้สึกดีมากที่ได้ไปวัดอย่างน้อยๆก็คือได้ไปช่วยทำโน่นทำนี่ทำความสะอาดแล้วก็
อืม
ได้พูดคุยกับหลวงพ่อสนทนาธรรมได้นำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันการงาน เพื่อพัฒนาจิตใจตัวเองอะรู้สึกว่ารู้แล้วว่าเราต้องการอะไรในชีวิตนั่นก็คือความสุข
อืม
แล้วความสุขเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย คิดว่า นั่นแหละความสุขทางธรรมนี่เป็นความสุขที่มันล้ำลึก
อืม โอ้พี่พูดถึงแฟนว่าแบบว่า <coughs> เหมือนกับเหมือน อะไรนะเหมือนวัฒนธรรมความเชื่อมัน ไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่บางทีส่วนใหญ่ก็ทุกวันนี้ประเด็นหลักเลยก็คือส่วนใหญ่ก็จะสนทนาธรรมกันอะไรอย่างเงี้ย <laughs> สนทนาธรรมกันอะไรอย่างเงี้ย ก็มีบ้างที่เห็นพ้องต้องกันก็คือว่าเนี่ยทุกวันเนี้ยที่เขาเห็นว่าเออทำไมทำเยอะจังอะไรแบบมีเวลาพักไม่มีเวลาพักอะไรเงี้ยเราก็บอกเขาว่า สิ่งที่ฉันรู้แน่นอนเลยก็คือว่าทุกคนเราอ่ะก็คือว่าเพิ่งพูดกันเมื่อวานนี้เอง ว่า เราเกิดมาสักวันเราก็ต้องตายเนี่ยอันนี้แน่นอนแต่ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะตายเมื่อไหร่อาจจะเป็นพรุ่งนี้มะรืนนี้เดือนหน้าเดือนนี้อะไรเงี้ยแต่ก่อนที่ฉันจะตายขอได้ไหมขอฉันบอกทำทุกอย่างมันเต็มที่อะไรเงี้ยหมายถึงว่าอยากทำอะไรให้มันแบบ
อืม
ทิ้งแต่สิ่งดีๆไว้อะไรเงี้ยเพราะว่าฉันอาจจะตายวันนี้วันพรุ่งนี้เพราะว่าโปรเจกต์ของฉันมันมีเยอะ โปรเจกต์นี่คือความคิดว่าจะทำอย่างง้นอย่างนี้อย่างนั้น เพราะว่าที่วันที่มันค้างอยู่ในใจนี่คือ อาจจะเป็นโอกาสคือความสั่งสม ในวัยเด็กเพราะว่าตอนนี้ที่เจ้ยทำนี่เกี่ยวกับกลุ่มเยาวชนอยู่ที่นี่นะเด็กๆอะไรเงี้ยก็คือดูแลเป็นพี่เลี้ยงเขาอะไรเงี้ยเหมือนกับอยากเสริมสร้างความฝันอยากเพิ่มพลังใจให้เขาแบบสู้ๆเพราะว่า โดยส่วนตัวของเจ้ยนี่ เป็นคนบ้านนอกไงแล้วพ่อแม่ชาวนาไงก็คือโอกาสที่เราจะมีความรู้สึกเราด้อยในสังคมเราไม่กล้าที่จะแสดงความคิดเห็นเราไม่กล้าที่จะโชว์ความเป็นตัวของตัวเราเองคือไม่มีความมั่นใจคือเหมือนกับว่าเฮ้ยไปกับเพื่อนอุ้ย พ่อแม่เพื่อนเป็นตั้งครู อุ้ยเป็นตั้งโน่นตั้งนี่พ่อแม่เราเป็นแค่ชาวนาทำให้เราไม่กล้าที่จะโชว์
อืม
power หลายๆอย่างในความคิดเห็นในความเนี่ยมันอยู่ในเนี้ยคือเอาออกมาณตอนนี้คือว่าเอาความรู้สึก ปมด้อยของตัวเองณตอนนี้เอาออกมาให้น้องๆอย่างเช่นว่ามีความมั่นใจในการกล้าแสดงออกให้หาตัวเองว่าตัวเองมีความสามารถอะไรดึงตัวนั้นออกมาคนเราอ่ะมันไม่ได้เก่งเหมือนกันทุกคนอย่าเอาเราอ่ะไปเทียบกับคนอื่นอะไรประมาณเนี้ย
อืม
เราดูซิว่าเราเก่งอะไรตรงไหนหยิบเอาตรงนั้นมาพัฒนาตรงนั้นให้มันดีขึ้นก็คือเราจะเป็นแบบว่าเชียร์เชียร์เนี่ยพี่เจ้อยู่ตรงนี้หนูทำได้อะไรเงี้ยคนนี้เก่งอะไรคนนั้นเก่งนี่มาเอามารวมกันอะไรเงี้ย
อืม
เนี่ยตรงนี้ที่
อืม
ที่เอาจุดแบบ จุด ขาดแคลนด้อยโอกาสของตัวเองตั้งแต่สมัยเป็นเด็ก มันยังหลายๆอย่างที่เราสั่งสมไว้เนี่ยอยากเป็นนักร้องอยากนี่อยากนั่นอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วพี่เจ้ยทำอะไรกับน้องๆบ้างคะคือนี่ทำที่วัดใช่ไหมคะ
ณตอนนี้ที่ใช่ค่ะที่วัดก็เป็น กลุ่มน้องๆเยาวชนคนดีละกันก็คือทุกวันนี้ก็คือว่า ให้เขาได้ใช้วันว่าง วันหยุดให้เกิดประโยชน์นั่นก็คือเรามารวมกลุ่มกัน เขาเรียกอะไรอะโปงลางดนตรีพื้นบ้านอีสานมีการรำฟ้อนรำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เล่นดนตรี
อืม
ไทยอีสานแล้วก็วันหยุดหรือว่าวันสำคัญอะไรต่างๆมาเรามาทำดีๆร่วมกันก็คือการบวชชีพราหมณ์อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็อาศัยการเป็นคนช่างพูดของเราเงี้ยคือโน้มน้าวเด็กๆแล้วก็ให้กำลังใจเขาอะไรเงี้ยเพราะว่าเข้าใจว่าเด็กรุ่นนี้บางทีกำลังใจสำคัญแล้วก็ส่วนใหญ่น้องๆที่มาคือเป็นน้องเด็กไทยที่ติดตามแม่มาบางที
อืม
ส่วนใหญ่ก็ แม่ มาอยู่ที่นี่ก็คือได้แฟนใหม่ใช่ไหมได้แฟนเป็นนี่บางทีเด็กมันอาจจะยังไม่รู้ว่าเฮ้ยฉันเป็นคนฉันเป็นใครฉันเป็นลูกใครนั่นพ่อฉันอยู่ตรงโน้นอันนี้ก็พ่ออะไรเงี้ยบางที ตรงนี้คือมันยังหาจุด balance ของชีวิตของเขายังไม่ได้เขายังสับสนต้องไปโรงเรียนต้องภาษาใหม่เฮ้ยแล้วภาษากูล่ะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือมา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 อะไรอย่างเงี้ยเราแบบว่า มา ค่อยๆตะล่อมน้องเขาอีกทีนึงบางทีน้องเขาอาจจะมีบ้างที่ว่ามีปัญหากับแม่อะไรเงี้ย ประมาณเนี้ยคือเราอยากเป็น
อืม
ตัวเชื่อมแล้วก็มา ขัดมาเกลา ร่วมกับโปรเจกต์นี้กับหลวงพ่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วตรงนี้เราถือว่า นี่ไงเวลาที่ดีกว่าที่เราจะไป ดูหนังฟังเพลงระเหยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นความสุขส่วนตัวของเราแต่ว่ามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราสามารถทำอะไรมากกว่านี้นะอะไรเงี้ยแล้วตรงนี้มันเป็นประโยชน์กับหลายๆคนอะไรเงี้ยแล้วอีกอย่างแฟนเห็นด้วยเป็นอย่างมากอะไรเงี้ยตรงนี้ที่เห็นดีด้วยกันแต่ว่าตรงที่ว่าขัดแย้งกัน ในความคิดเห็นที่ไม่ ตรงกันนั่นก็คือว่า เรื่องศาสนา <laughs> ประมาณนี้แหละส่วนใหญ่ก็คุยกันหัวข้อนี้ว่าตายแล้วไปไหนอะไรเงี้ยบางทีเราทำบุญอะไรอย่างเงี้ยเราทำบุญแล้วบอกว่า
อ๋อ
ตามลักษณะวิถีไทยอ่ะเนาะแล้วก็อยากให้เขาก็พยายามบอกเขาว่าที่เรามาพบกันมาเจอกันอยู่ทุกวันนี้อาจจะเพราะว่าเราได้ทำกิจกรรมอะไรดีๆด้วยกันเวลาไปวัดเราไปวัดเราทำกิจกรรมอะไรต่างๆก็อยากให้เขาสาธุด้วยกับเราแบบว่ามีความเห็นดีเห็นงามเห็นชอบด้วยเพราะว่า เนาะบุญมันจะได้แบบสำเร็จผลแล้วก็อยากให้เขามีส่วนร่วมด้วยเพราะว่าเท่าที่เรามีโอกาสได้ทำได้เป็นได้อะไรทุกอย่างก็มาจากส่วนหนึ่งก็มาจากเขาที่ว่า support เราด้วยอะไรเงี้ยเราก็อยากคืนตรงนี้ให้เขาด้วยบางทีเขาก็เอ้ยอะไรเนี่ยก็จุดเล็กๆนี่แหละที่แบบแล้วก็ ตายแล้วไปไหนอะไรเงี้ยแบบตายแล้วเขาก็คิดว่าเรามันก็ศูนย์เออตายแล้วมันก็จบมันไม่มีอะไรเธออย่าไปคิดมาก
เออก็จบ
เราก็บอกว่า
อื
มองหน้าฉันไว้นะจำไว้ด้วยนะเนี่ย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 
ม
แล้วตายไปเธอจะรู้อะไรอย่างเงี้ยว่าอะไรคืออะไรแต่ณวันนี้ให้เธอเชื่อฉันก่อนได้ไหมเพราะว่าเนี่ย แล้วเธอเชื่อไหมล่ะว่าทำไมเราเธอไม่แปลกใจหรือว่าทำไมเรามาเจอกันทั้งที่ว่าเราห่างกันไปมันก็เนาะมันก็คือ นั่นแหละเขาก็เริ่มที่จะ นี่
อืมแล้วก็คือก็เราก็คุยกันตลอดเวลาว่าเรื่อง
คุย ชอบประเด็นหลักที่คุยที่บ้านก็ประเด็นสนทนาธรรม
ศาสนา <laughs> โอ้
<laughs> ศาสนาแล้วก็ ความเชื่อแต่ว่าในสิ่งที่เราทำเนี่ยเขาเห็นด้วยมากๆเลยเมื่อวานนี้เพิ่งคุยกันเพราะว่า อยากบวชอยากออกบวชแต่ว่าก็คือเป็นประเด็นที่เขาไม่ได้ตื่นเต้นหรอกเขาไม่ได้แปลกใจเพราะว่าครั้งแรกที่คบกันเนี่ยก็คือก็คุยนั่งคุยกันว่าสนทนากันนี่แหละว่า plan ชีวิตว่าต่อไปจะยังไงอะไรเงี้ยเราก็บอกตั้งแต่เริ่มต้นแล้วว่า วันหนึ่งที่ฉันแก่ตัวขึ้นมาคือฉันจะออกบวชจริงๆแต่เขาไม่นึกว่ามันจะเร็วขนาดนี้แต่ณตอนนี้มีความรู้สึก เริ่มแล้วนะอะไรเงี้ยรู้สึกอยากมากตอนนี้ทุกวันนี้ที่ว่าเห็นไปวัดบ่อยๆแล้วไปบวชชีพราหมณ์เนี่ยเป็นคำแนะนำของเขาว่า ขนาดผู้จัดการเขายังมีผู้จัดการแบบผู้จัดการฝึกหัดใช่ไหมถ้าเราจะไปเป็นแม่ชีตอนนี้เธอเป็นแม่ชีฝึกหัดก่อนไหมเผื่อว่าวันข้างหน้าเธอจะเปลี่ยนใจหรืออะไรอย่างเงี้ยไปลองไปลองไปลอง ยิ่งลองยิ่งลองยิ่งลองแล้วก็มั่นใจมั่นใจมั่นใจมากขึ้นว่าตรงนี้คือที่เราเลือกแล้วอะไรเงี้ยทำแต่เขาก็บอกว่า
อื ม
เขาไม่ได้แปลกใจเพราะว่ามันเป็นเงื่อนไขที่เราตกลงกันตั้งแต่เริ่มต้นแล้วแต่เขาไม่นึกว่ามันจะเร็วนี้แล้วก็เฮ้ยยังไม่ใช่ตรงนี้พอเห็นเขาแบบเริ่มนี่อะไรไงก็บอกว่าเออประมาณว่า limit ไว้เลยก็คือตอนที่เรา เกษียณเนี่ยคือจะเริ่มจริงๆแล้วแต่ณทุกวันนี้กะว่าจะลาพักร้อนไปสัก1-2 สัปดาห์คือไปลองดูซิแบบจริงๆเต็มเวอร์ชั่นเลยที่บ้านเอ้ยที่เมืองไทยอะไรเงี้ยตอนนี้ที่เขาสงสัยที่เขาแบบว่ายังไม่เข้าใจคือว่า เราจะสามารถพบกันได้ไหมอะไรเงี้ย
อืม
ก็พบกันได้ไปเยี่ยมกันได้แต่เราจะมาแบบ มากอดรัดฟัดหอมกันเหมือนแฟนอย่างนี้ก็มันก็ไม่ได้แต่เราไปพูด ไปพบไปเจอไปนั่งคุยกันได้อะไรอ๋อเหรอแล้วเธอจะอยู่เมืองไทยเลยเหรออือฮึก็คือเราสามารถที่จะมาอยู่ที่เพราะฉันมั่นใจแล้วว่าตรงนี้ก็มีวัดคือเราสามารถอยู่ได้ก็ plan กัน ก็ไม่รู้อันนี้คือณความรู้สึกนี้ความอยากนี้ที่เรารู้สึกเกิดขึ้นแล้วก็คุยกับเขาคือสำคัญมากเลยคือการพูดคุยกันการอยู่ด้วยกัน แต่ก่อนก็ปัญหาอีกอย่างหนึ่งเออใช่ วกไปวนมานะไปจับเอา
ได้ได้ค่ะ
แรกๆที่ปัญหาเข้ามาที่การปรับตัว คือการพูดคุยการเปิดใจ
อืม
การแสดงออกถึงสภาวะอารมณ์
อืม
เนี่ย คือประเด็นหลักที่การปรับตัว เริ่มต้นกับแฟนนี่แหละ อ่านหนังสือนิยายมากไปหรือเปล่าสมัยนั้น มีความรู้สึกแบบนางเอกอะ หนังไทยอะ มีอะไรไม่พูด เก็บไว้ ให้เขาเดาเองอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เฮ้ยขอโทษนะคะฝรั่งไม่มีคำศัพท์ว่างอนเขาไม่รู้จักคำว่างอน
อืม
ทุกวันนี้หรือว่าหลังจากนั้นหลังจากที่เราเรียนรู้กันและกัน เวลางอนบอกฉันงอนนะตอนนี้ฉันแบบมีความรู้สึก แต่มันไม่มีภาษาที่ว่างอน มันจะบอกเลยว่าฉันโกรธอะไรเงี้ยแบบฉันไม่พอใจเลยนะตอนนี้อะไรเงี้ย มันเริ่มที่จะทำให้เรา ได้เรียนรู้ว่าการถ่ายทอดอารมณ์ว่าเราสภาวะอารมณ์เราอยู่จุดไหน คือต้องคุยกันอะ
อืม
บางทีเก็บหมักหมมไว้พอเรื่องเล็กๆแล้วมันสุมๆใหญ่ๆพอระเบิดออกทีนึงเนี่ยเหมือนเขื่อนแตกอะไรเงี้ยเขาบอกว่ามันแย่
อืม อ๋อ <laughs> แล้ว พี่มาแล้วพี่แบบว่ากลับไทยบ่อยป่ะคะแบบว่า
บ่อยค่ะ
<laughs>
<laughs> ก็บ่อย
ปีละประมาณกี่ครั้ง
แต่ก่อนนี้บ่อยปีละ2-3ครั้ง บ่อยหรือยังเนี่ย <laughs> เออปีละ 2-3ครั้ง
ปีละสองสามครั้ง บ่อย
เพราะว่าเรายังมีความรู้สึกผูกพันกับตรงนั้นมั้งแต่ว่าพอทุกวันนี้ เราเริ่มจะติดที่นี่แล้วอ่ะไม่รู้เป็นไงพออยู่นี่ก็คิดถึงโน่นแต่ว่าคิดถึงเมืองไทยนี่ก็แค่พ่อกับแม่นะทุกวันเนี้ย
อืม
พ่อกับแม่แล้วก็มีความรู้สึกว่า ญาติพี่น้องเงี้ยมันก็แบบว่าเราต่างโตต่างก็มีครอบครัวหน้าที่รับผิดชอบอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้ว่าทิ้งกันนะแต่ว่าแบบว่าถ้ามีอะไรเราก็คุยกันอยู่แต่ว่าสิ่งที่จะทำให้เราแบบ
อืม
นึกถึงจริงๆเลยก็คือจุดหลักจุดใหญ่ๆก็คือพ่อกับแม่
อืม
ก็คือพ่อกับแม่นอกจากนั้นก็เพราะว่าอาจจะ
คือเราไม่ได้เหมือนกับว่า คิดถึงสภาพสังคมมากเท่าตอนแรกๆที่มาใช่ไหมคะ
ไม่อะค่ะไม่อะเหมือนอาจจะเป็นเพราะเราโตด้วยแล้วก็ที่ว่าประสบการณ์
เราเริ่มชินกับที่นี่แล้ว
ประสบการณ์แล้วก็อะไรต่างๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยคือสิ่งที่เราโหยหาจริงๆแล้วมันก็อยู่กับเรานี่แหละเราเจอคำตอบแล้วไงเออเราก็ เหมือนกับว่าเออเรามีความสุข กับตรงนี้แล้วมั้งอะไรเงี้ยเพราะว่าเวลากลับไปเมืองไทย อากาศร้อนเอยรถ ติดจะไปไหนมาไหนโดยเฉพาะเวลาไปทำเรื่อง ติดต่ออะไรเนี่ย
อืม
มันไม่เป็นเวล่ำเวลาซึ่งเราอาจจะติดระบบที่นี่แล้วที่ว่าแบบว่า เขาเรียกอะไรอะชีวิตติดกับ logbook ไอ้เขาเรียกอะไร บันทึก
เอเจนดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ว่าวันเนี้ยมีอะไรมั่งเราต้องทำอะไรเหมือนกับชีวิตเป็นตารางไปเลยแล้วก็สามารถ มีการวางแผนชีวิตได้เป็นปีๆได้เป็นปีเลยอะค่ะว่า
อืม
มันก็เลยมันง่ายอะที่นี่จะไปไหนมาไหนก็ดูว่าจะใช่ใช่ใช่ระบบการจัดการชีวิตง่ายกว่าแต่ถ้าไปเมืองไทยจริงๆก็คิดว่าน่าจะเป็นหนึ่งละพ่อแม่แล้วก็ไปแบบว่า
จัดการชีวิตง่ายกว่า
ไปแบบสบายๆไม่ต้องอะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าจะ
อืม
ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่จริงๆก็คือกลับไปตายที่บ้านนั่นแหละ <laughs>
อืม
เออจะยังไงก็แล้วแต่ก็คือ
แล้ววันปลายก็คืออยากจะไปอยู่ที่เมืองไทยค่ะ
ค่ะอยู่ที่เมืองไทยตายที่เมืองไทย
อืม โอเค
เดี๋ยวตอนนี้มีแรงก็ดิ้นไปดิ้นมาระหว่างเมืองไทย Sweden ก่อน <laughs>
อืม ก็คือว่าตอนกลับไปนี่ก็เริ่มรู้สึกว่าแบบเมืองไทยมันเปลี่ยนไปหรือเปล่าคะมันมีอะไรที่เปลี่ยนไปไหมที่เรารู้สึกว่าแบบกลับไปแล้วเฮ้ยมันแบบว่า
เปลี่ยน
อืม
รู้สึกว่าเปลี่ยนถึงแม้ว่าเราจะไปอยู่จุดเล็กๆของสังคมของเมืองไทยก็ตามคือส่วนใหญ่พี่กลับบ้านพี่ชอบอยู่ที่บ้านนอก
อืม
รู้สึกว่า สังคม ที่บ้านนอก จะเสพวัตถุกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบจะ
อืม
อะไรก็ไม่รู้ คือหลงทางอะหลง มัวเมา ก็ว่าได้ อาจจะด้วยความ ขาดแคลนมั้ง ส่วนใหญ่ก็ไม่ว่าเขาว่าเราหรอกถ้าเราอยู่ณตรงจุดนั้นเราก็คงเหมือนกันอะ ชีวิตยากจนมันก็โหยหาใฝ่หาแต่เงินแต่ทองอะเนาะ
อืม
แล้วซื้อหวยเล่นไพ่อะไรกันอย่างเงี้ยซึ่งมันไปในทางที่ผิดอะถ้าแทนที่จะคิด หาเรื่องทำมาหากินหรือแบบว่า อะไรที่มันเป็นประโยชน์แต่พูดไปแล้วจริงๆแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับการศึกษามันต้องพัฒนาคนนั่นแหละเออมัน
แล้วสมัยก่อนมันไม่เป็นอย่างนี้ค่ะแล้วสมัย
จุดนี้กลับมา เอ้ยไม่อันนี้ รู้สึกว่าพี่จะเกิดมาคาบเกี่ยวจะได้เห็นตั้งแต่สมัยตะเกียงนะ พี่เกิดในยุคก่อนที่สมัยไฟฟ้าเข้าก็คือตะเกียงยังจำได้ไฟฟ้าเข้า
อืม
จนมามอเตอร์ไซค์จนมารถยนต์ มือถือไอ้เพจมือถือแล้วแบบ แล้วสภาพ ชีวิตสังคมคนบ้านนอกเปลี่ยนไปมากแต่ก่อนนี่คือเรียบง่าย เรียบง่ายขอกันกินบ้านนี้มีพริกบ้านโน้นมีข่าบ้านนั้นมีผักหอมอุ้ยวันนี้เป็นอ่อมได้เป็นแกงอ่อมได้เพราะว่าเพื่อนบ้านทุกวันนี้คือบาท
อืม
เงิน20 บาทไม่มีความหมายอะ
อืม
คือมันเปลี่ยนไปมากแล้วทุกคนก็มุ่งแต่อยากจะรวยโดยที่เงินมันจะมาทางไหนอะถ้าไม่ขยันทำมาหากินเก็บหอมรอมริบ ที่รู้สึกเอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเงี้ยนี่แหละเป็นจุดหนึ่งที่ว่าโอกาสที่คิดไว้ในอนาคตข้างหน้าที่คิดไว้นะเอ้ยอยากจะไปเปิดแบบเป็น
อืม
โรงเลี้ยงเด็กเขาเรียกอะไร <laughs> รับ
อ๋อ
ดูแลเด็กอะ ตามเวลาพ่อแม่เขาไป
ที่เมืองไทยอะค่ะ
เออที่หมู่บ้านไม่ต้องตรงไหนอ่ะเอาที่หมู่บ้านตัวเองเนี่ยเริ่มจากลูกหลานของตัวเอง